พี ที ที Station จับมือทิพยประกันภัยเปิดตัว Tip at พี ที ที Station เพิ่มช่องทางให้บริการซื้อประกันภัย อำนวยความสะดวกผู้บริโภค นำโดยนายสุชาติระมาศรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจค้าปลีก และนายบุญมาพัฒนกรกุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ พร้อมด้วยดรสมพรสืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ร่วมเปิดตัว Tip at พี ที ที Station โดยผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่มีจำหน่ายภายใน พี ที ที Station ได้แก่ประกันอัคคีภัย ประกันภัยเบ็ดเตล็ด ประกันภัยรถยนต์ ทั้งภาคสมัครใจและภาคบังคับ และประกันอื่นๆ อีกมากมาย
ตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าสาขาครับ คิดว่าภายในสิ้นปีนี้ก็จะจบที่ประมาณสัก สองร้อย สาขา และปีหน้าจะมีขยายอย่างทั่วถึง ก็คือปั๊มหลักๆจะมีหมดนะครับ
นอกจากนี้ลูกค้าที่ซื้อประกันภัยที่ Tip at พี ที ที Station ยังได้รับบัตรเติมน้ำมัน Privilege Card ของ พี ที ที Station หรือบัตรของขวัญใช้แทนเงินสดของคาเฟ่อเมซอนหรือคะแนนสะสมในบัตร Blue Card ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด